สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนภเกต ฤกษ์ปาน ตำแหน่งนักจัดการงานทั่วไปปฏิบัติการ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel กองสวัสดิการแรงงาน กับการนำเสนอข่าวสารประจำสัปดาห์แรกของเดือนพฤษภาคม มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกกันเลยค่ะ กองสวัสดิการแรงงานประชุมคณะทำงานประเมินผลสัมฤทธิ์ของกฎหมาย ที่อยู่ในความรับผิดชอบของกองสวัสดิการแรงงานครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันจันทร์ที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายวิสุทธิ์คงสุจริตผู้อำนวยการกองสวัสดิการแรงงานเป็นประธานการประชุมคณะทำงานประเมินผลสัมฤทธิ์ของกฎหมายที่อยู่ในความรับผิดชอบของกองสวัสดิการแรงงานครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์โดยมีรักษาการผู้เชี่ยวชาญด้านสวัสดิการแรงงานผู้แทนกองคุ้มครองแรงงานกองนิติการสำนักแรงงานสัมพันธ์สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกรุงเทพมหานครพื้นที่หนึ่งพื้นที่ห้าและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมโดยที่ประชุมได้รับทราบคำสั่งการแต่งตั้งคณะทำงานการดำเนินการประเมินผลสัมฤทธิ์ของกฎหมายและมติคณะรัฐมนตรีตามกรอบแนวทางการทบทวนกฎกระทรวงและการพิจารณากฎหมายกฎประกาศคำสั่งระเบียบของกองสวัสดิการแรงงานที่ต้องดำเนินการศึกษาทบทวนแก้ไขปรับปรุงผู้บริหารกสร ศึกษาดูงานโครงการพัฒนาศักยภาพผู้ปฏิบัติงานโครงการแรงงานพันธุ์ดีตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียงจำนวนสองรุ่นวันอังคารที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และวันพฤหัสบดีที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายเดชา พฤกษ์พัฒนารักษ์ นายสมพศกวางแก้ว และนางสาวกาญจนาภูแก้ว รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ผู้ตรวจราชการกรม ผู้บริหารกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจากส่วนกลางและส่วนภูมิภาคเข้ารับการศึกษาดูงานณศูนย์ฝึกโรงเรียนจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ บางเขน กรมทหารมหาดเล็ก ราชวัลลภที่ สิบเอ็ด กรุงเทพมหานคร จำนวน สอง รุ่น รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบ คน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมนำองค์ความรู้ที่เกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปส่งเสริมให้สถานประกอบกิจการดำเนินกิจการโครงการแรงงานพันธุ์ดีตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตลูกจ้างให้สามารถพึ่งพาตนเองได้และมีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืนรองอธิบดีกสรลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและติดตามผลการดำเนินงานโครงการแรงงานพันธุ์ดีตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียงจังหวัดนครพนมวันศุกร์ที่ หก พฤษภาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า นายเดชา พฤกษ์พัฒนรักษ์ รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ร่วมกับสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครพนม ผู้อำนวยการกองสวัสดิการแรงงาน และเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและติดตามผลการดำเนินงาน โครงการแรงงานพันธุ์ดี ตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียง ณ บริษัทบิ๊กซีซุปเปอร์เซ็นเตอร์ จำกัดมหาชน สาขานครพนม ซึ่งเป็นสถานประกอบกิจการที่สมัครเข้าร่วมโครงการแรงงานพันธุ์ดี ตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตลูกจ้างให้สามารถพึ่งพาตนเองได้ และมีคุณภาพชีวิตที่ดี พร้อมเป็นเครือข่ายในการดำเนินงานโครงการในพื้นที่จังหวัดนครพนม และตรวจเยี่ยมการดำเนินงาน รับฟังปัญหา อุปสรรค และข้อเสนอแนะ การดำเนินงานเครือข่ายแรงงาน ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า กองสวัสดิการแรงงานจัดประชุมหารือแนวทางการเป็นผู้ประสานงานแนวร่วมภาคธุรกิจอาเซียน ว่าด้วยการป้องกันและควบคุม เอช ไอ วี เอดส์ อาเซียน บี ซี เอ Coordinatorship ครั้งที่หนึ่ง วันศุกร์ที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายวิสุทธิ์คงสุจริต ผู้อำนวยการกองสวัสดิการแรงงาน มอบหมายให้นางดาราพันธ์ นิธิสิริกุล ผู้อำนวยการกลุ่มงานส่งเสริมสวัสดิการแรงงาน เป็นประธานในการประชุมหารือ แนวทางการเป็นผู้ประสานงาน แนวร่วมภาคธุรกิจอาเซียนว่าด้วยการป้องกันและควบคุม เอช ไอ วี เอดส์ อาเซียน Coordinatorship ระหว่างปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมกับสมาคมแนวร่วมภาคธุรกิจไทย ต้านภัยเอดส์ ที บี ซี เอ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อกำหนดขอบเขตและบทบาทหน้าที่ในการเป็นผู้ประสานงานให้มีประสิทธิภาพ ข่าวต่อไปจะเป็นการนำเสนอข่าวสารความเคลื่อนไหว การดำเนินงานของศูนย์เด็กเล็กวิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์โดยมีกิจกรรมสำคัญดังนี้ เมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบหก และวันพฤหัสที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา ศูนย์เด็กเล็กวิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์ จังหวัดสมุทรปราการ จัดการประชุมผู้ปกครองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยนายวิสุทธิ์คงสุจริต ผู้อำนวยการกองสวัสดิการแรงงาน มอบหมายให้นางดาราพันธ์ นิธิสิริกุล ผู้อำนวยการศูนย์เด็กเล็กวิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์ จังหวัดสมุทรปราการ เป็นประธานฝ่ายคฤหัสถ์บรรยายหัวข้อ นโยบายการบริหารและพัฒนาเด็กเล็ก มีพระครูปลัดวรวัฒน์ประสิทธิ์ วงศ์ประสูติ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสิรินธรเทพรัตนารามในพระราชูปถัมภ์เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ให้โอวาทแก่ผู้ปกครองบุคลากรและเจ้าหน้าที่ และกิจกรรมสุดท้าย ศูนย์เด็กเล็กวิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์จังหวัดสมุทรปราการ ได้ดำเนินการจัดทำวุฒิบัตรและมอบให้แก่เด็กปฐมวัยที่ผ่านการเตรียมความพร้อมตามหลักสูตรระดับชั้นปฐมวัยในปีการศึกษา สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ โดยผู้ปกครองและเด็กปฐมวัยสามารถติดต่อรับได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไป และทั้งหมดคือข่าวสารประจำสัปดาห์แรกของเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของกองสวัสดิการแรงงาน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ YouTube Channel กองสวัสดิการแรงงาน เพื่อที่ทุกท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ ด้านสวัสดิการแรงงานของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน กสร คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ